The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in a reformation. We're pulling out a way in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation.
อ่าครับสวัสดีครับมาพบกับเราในรายการ MEENOYtv นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีครับผม ซึ่งรายการของเรานะครับ คัดคนเท่าที่มีนะครับ ขอย้ำนะครับคัดคนเท่าที่มี ซึ่งบางครั้งเราก็หาไม่ได้นะครับสิบห้าคนนะครับ ซึ่งหัวข้อของเรานี้ก็เกี่ยวเนื่องกับการสอบของกลางภาคเรียนครับ ซึ่งโรงเรียนเบญจมาราชูทิศของเราเนี่ย จะสอบวันที่เท่าไหร่วะ
สิบหก
สิบหกนะครับ
สิบหก
คือว่าผมสอบที่เท่าไหร่สิบอะไร
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์แล้ววันไหนแล้ว
สิบหกสิบแปดยี่สิบ
อ่ะครับเราโรงเรียนของเราครับสอบกันวันที่สิบหกสิบแปดยี่สิบมักเอ้ยกรกฎาเนี่ย ซึ่งหัวข้อเราก็หัวข้อเราใน อี พี นี้ก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับการสอบอยู่แล้วครับ จะเป็นอะไรไปชมกันเลย
สูงสูงสูง
วันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่า สอบกลางภาคในครั้งนี้วิชาไหนยากสุด เลือกให้เลือกวิชาเดียวที่ยากที่สุดเลย ทำไมถึงเลือกวิชาคณิต อ๋อไม่ชอบแล้ว ไม่ได้พูดสามพยางค์ เกลียดคณิต เกลียดคณิตครับชื่ออะไรครับ
เฟิร์นค่ะ
ชื่ออะไร
เอยค่ะ
ชื่อเอ๋ยนะครับนี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการของเราคัดคนเท่าที่มีสิบห้าคนวันนี้หมีน้อยมีคำถามมาถามว่า วิชาไหนที่คิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้
คณิตค่ะ
เพราะอะไร
ทำไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
อ่ะฮะ ทำไมถึงเลือกอังกฤษ อ่าครับมีอะไรพูดสามพยางค์ ของกล้องด้วย สามพยางค์ อ่ะ สามพยางค์เกี่ยวกับการสอบ ไม่อยากสอบ เบื่ออาจารย์ อ่าสวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOY TV นะครับรายการของเราคัดคนเท่าที่มีสิบห้าคนวันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่า
ครับ
วิชาที่คิดว่าสอบกลางภาคครั้งนี้อันไหนยากที่สุด วิชาอะไร
สังคมศึกษาครับ
ทำไมถึงคิดว่าสังคมมันยากที่สุด
มันต้องอ่านครับ
มันต้องอ่านใช่ไหม เยอะเลยเหรอ
มาก
อ่ะมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
มันเหี้ยมาก
มันเยี่ยมเยี่ยมมากครับ อ่ะครับสวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOY TV นะครับรายการของเราครับคนเท่าที่มีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ ชื่อยกอ่ะอยู่มอะไร เอามหกพี่ยกอยู่มหกนะครับนี่คือวันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่าการสอบกลางภาคครั้งนี้วิชาไหนที่ที่เราคิดว่ายากที่สุด ทำไมถึงคิดว่าภาษาอังกฤษ อ๋อไม่เก่งภาษา ครับมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
ไม่เก่งอ่ะ
ไม่เก่งอ่ะ
ชื่อเบลครับ
ชื่อเบลนะครับนี่คือรายการ MEENOY TV รายการของเราคัดคนเท่าที่มีสิบห้าคนเอาวันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่า สอบกลางภาคครั้งนี้ที่คิดว่าวิชาไหนที่ยากที่สุดสำหรับตัวเรา
สุขศึกษาครับ
ทำไมเรียก ภาษา
สอบเหมือนสอบชีวะครับ
อ๋อทำไมมันถึงมันถึงเหมือนสอบชีวะครับ เอามีอะไรพูดสามพยางค์
ช่างแม่ง
ช่างแม่ง ชื่อเต่าน้องเต่านี่อยู่มอะไรมสามครับนี่ วันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่าคิดว่าวิชาไหนที่การสอบกลางภาคครั้งนี้ มันยากสุดสำหรับเรา ทำไมถึงเลือกคณิตศาสตร์ครับ ทำไมสอบไม่รู้เรื่อง มีอะไรพูดสามพยางค์ครับ ยาก
พัดครับ
อ่าวันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่าวิชาไหนที่เราคิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้
ภาษาไทยครับ
ทำไมคิดว่าภาษาไทยยาก
ให้คะแนนยาก
ครับแล้วมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
เรียนเล่นกับใครเล่นกับใคร นั่นไงเหมือนกู
มีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
สามคำครับ
สามคำ อะไร
ไม่ต้องแล้วเอามึงถามอะไรอะไรงานอยู่
เฮ้ยกูยังไม่ได้ท่อง
ก็
ตัดยี่สิบคะแนน
น่าเบื่อมาก
น่าเบื่อมาก
ครับ
ชื่อออยนะครับวันนี้คือรายการ MEENOY TV รายการของเราคัดคนเขาที่มีสิบห้าคน
เท่าที่มี
วันนี้หมีน้อยมีคำถามถามว่า วิชา สอบกลางภาคครั้งนี้วิชาไหนคิดว่ายากที่สุด
เอาเอาเอามอง
ทำไมคิดว่าภาษาอะไร ต้องท่องอาขยานพูดดังๆเลย
ท่องแล้วท่องแล้ววันนี้เลย
อ่ะฮะมีอะไรพูดสามพยางค์ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเป่าครับ
ชื่อเป่าอยู่มนะครับ
มห้าครับ
มห้าครับ
ทับหนึ่ง
ครับหนึ่งนะครับนี่คือรายการ MEENOY TV รายการของเราคนเท่าที่มีสิบห้าคน
เท่าที่มีครับ
นี่หมีน้อยมีคำถามถามว่าวิชาไหนที่คิดว่ายากสุดในการสอบกลางภาค
วิชา ฟิสิกส์อังกฤษครับ
ถึงยาก
แปลไม่ออกครับ
อ๋อ
จดโพยดิพี่
จดแล้วโดนจับแล้วเนี่ย
แล้วมีอะไรพูดสามพยางค์
มันยากมาก
มันยากมากชื่ออะไรนะ
เออครับ
เออครับอยู่มอะไรครับ
มห้าครับ
ครับนี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการของเราคัดคนที่มีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีถามครับถามว่าวิชาไหนที่คิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้ ให้เลือกสักวิชาหนึ่งที่คิดว่ายากที่สุดเลย
ยากที่สุด
อ่าฮะยากที่สุด
ภาษาไทยวะ
ทำไมถึงภาษาไทยครับ
ไร้สาระ
แล้วมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
เออไทยแม่งกาก
ไทยแม่งกากครับนี่คือรายการ MEENOYtv รายการของเราคัดคนเท่าที่มีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่าวิชาไหนยากที่สุดตอนแรกถามชื่อก่อนเลยชื่ออะไร
เพศศึกษา
ชื่ออะไรครับ
เลยครับ
อ่าครับวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่าวิชาไหนที่ยากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้สุขศึกษาครับ
ทุกวิชาครับ
ให้เลือกสักวิชาครับ
เพศศึกษามึงอ่ะ
เพศศึกษาครับ
ไม่มีครับ
สังคมครับ
โอเคครับทำไมถึงเลือกครับ
ซีอุยซีอุยครับ
เรียนไม่รู้เรื่องครับไม่เคยขึ้นเรียน
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นซีอุยครับซีอุยไหมนะมันลบมาเนี่ย
ทำไมถึง
เขาลงมาจากประเทศไหนครับ
ซีอุยซีอุย
ครับเขาลงมาจากประเทศไหนเนี่ย
ทำไมถึงเลือก
ไม่เคยขึ้นเรียนครับ
อ่าฮะทำไมถึงเลือกครับ
อาจารย์ดุครับ
อาจารย์ดุแล้วมีอะไรพูดสามพยางค์ครับมองกล้องด้วย
โอ้เหี้ยมาก เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเลยวะเฮ้ยเลยวะ
ชื่ออนุภาพชื่อเล่นเจมส์ครับ
ครับวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่าวิชาไหนที่เราคิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้
ชีวะครับ
ทำไมครับ
เรียนไม่รู้เรื่องครับอาจารย์สอนอะไรไม่รู้วันๆแต่พ่อแม่เก่ง
แล้วมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
กูเบื่อมาก
กูเบื่อมาก MEENOytv นะครับรายการของเราครับคนเท่าที่มีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ
ธนวัฒน์ครับถังทองชื่อเล่นชื่อพี่ปอครับ
ครับอยู่ม
หกครับ
ครับ
ห้า
ครับวันนี้มีน้อยมีถามถามว่าวิชาไหนที่คิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้
วิทยาเคมีครับ
ทำไมคิดว่าเคมียากสุด
คนสอนแม่งสุดยอดเลยครับ ชื่อชื่อนะคนสอน
โอ้โหไม่มีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
ครูครูยอดมากเลย
ครูยอดมาก สวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOytv นะครับ สิบห้าคน เริ่มแล้วเริ่มแล้วชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อวันนี้ครับมีน้อยมีถามถามว่าวิชาไหนที่คิดว่ายากที่สุดในการสอบกลางภาคครั้งนี้ วิชาอะไร
แต่งรูป
เพราะอะไร
ไม่ชอบคิดไม่ออก
อ๋อเพราะอะไร แล้วมีอะไรพูดสามอย่าง
เอออะไรเนี่ย เกลียดคณิต
เขียนลุงโลด
Mommy, mommy, oh.